ผูกไว้ไม่ ดูที่มันน้ำจะเยอะไหมอ้วน
เต็มถุงแล้วเนี่ย
โอ้อย่าไปเอามันเลยหนูจะล้างแล้ว
เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เหมือนเดิมแล้วฝ่อไปแล้ว
ช่างมันงั้นอ่ะปล่อยให้มันเดี๋ยวล้างมา
เนี่ยครับผมจนฝ่อไปแล้วฮะปล่อยนานปล่อยมันนะหนูเนาะไม่เอาครับผม
เอาละ
เอ๊ะเหมือนกับใครมาดูของเราป่ะอ้วน มันเหมือนที่พ่อเอาปกไว้เนี่ยหายหมดเลยเนี่ย หรือใครมาตัดของเราไปกินอีก
มั่ว
เอาจริงๆไม่แน่นะ บางคนเอามีดมาแทะเอาน้ำไปเงี้ย ไปครับผมไม่เอานะครับเมื่อกี้ก็เสียดายผึ้งเหมือนกันโอ้โห
ขาดได้เหรอ
ถ้าไม่ขายก็ผมจะกะจะมาตัดปลายเดือน 5อีกหคนนึงอ่ะคือมันเกาะหมกอย่างนั้นไม่มีใครเห็นนะครับผมไปดูอีที่เราปลูกอีกหลังนึง
นี่ลัง
อีกหลังนึงนะครับผมไป เจอกันที่โน่นครับผม อ่ะมาถึงแล้วนะครับ อยู่ไหมอ้วน
หายไปแล้ว
จะพูดเป็นหนังการ์ตูนไป
โดนเล่นไปแล้ว
ปะโถเอ้ยไหนเดี๋ยวที่ ถอยพ่อที่ มีมือเดียวไปกินแล้วนะครับ
มีคนซุ่มยิงเอาไปกิน
เราปลูก โอ้โห ใครกินไปได้ลงคอเนาะเนี่ยผมปลูกไว้แล้วผมพลาดด้วยเนี่ย จากกิ่งเนี้ยน้องๆเนี่ย จากนี่ไปนี่นะครับพลาดไปนู่นนะแล้วผมลาดสายไว้อย่างดีเลย ไปซะแล้ว <laughs> ไม่เหลือแสดงว่ามีทั้งรังอาจจะมีน้ำเพราะมันก็ห่างจากรังโน้นเหมือนกันโน้นอ้วน ไปครับผมเนี่ย <laughs> ผูกไว้ไม่เหลือ แล้วก็
ไม่เหลือเลย
ยังมีอีกนะครับแต่ยังไม่ได้ไปดูนะครับอันนั้นก็รอนานๆหน่อยครั้งที่3นะครับผมปลูกไว้นะครับมิมนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมารีวิว มิมที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็กี่วันแล้วนะมิว
2-3 อาทิตย์
ไม่ถึงลูกประมาณ 15-16 วัน เกือบครึ่งเดือนนะครับผม อันนี้ผมเอาควันใส่ไปบ้างนะล้างหมดแล้วนะครับผม แล้วก็มีตัวอ่อนอยู่ ตรงกลางนะครับ หัวน้ำนะครับผมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับน้องๆทำได้นะครับผมวันนี้ตัดรอบแรกไปจะเป็นรอบ2นะครับผม บางรังถึงกับรอบ3ก็มีนะครับ ก็ฝากติดตามเพจนี้ด้วยนะครับผมเพจแล้วแต่ปุ๊ผมเนี่ยนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมก็จะมีอีกมุมนึงนะครับ จิปาถะนะครับรวมทั้งถึง การทำมาหากินของผมนะครับผม ว่าเอาใบไม้มา เดี๋ยวเรามาดูหัวน้ำกันนะครับผมว่ามันจะเต็มหรือเปล่านะครับ พอลูก โอ้โห หัวน้ำนะครับ มีแล้วนะครับผมเนี่ยนะ มันไม่ใช่เล็กๆนะครับผม อย่างนี้ไม่ย้ายน้องๆพูดถึงถ้าตอนนี้เอาไปเลยก็ได้ตัดแล้วก็เสียบใหม่แล้วก็ร้อยใหม่นะครับผม ก็อยู่อีกนั่นแหละนะครับ ง่ายๆนะครับผมปล่อยก่อนนะหนู
อืม
ปล่อยก่อนนะครับตอนนี้ผูกไว้กี่วันแล้วหลายวันอยู่เนาะ
นานอยู่
เนี่ยครับ ที่ผมรัดไว้ <laughs> ไป